พระบิดาในสวรรค์ ลูกคุกเข่าลงต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ เพื่อนมัสการและสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสมควรได้รับพระสิริ พระเกียรติและคำสรรเสริญทั้งสิ้น ลูกขอบคุณความรักของพระบิดา ที่ได้ส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวมาตายเพื่อไถ่บาปให้แก่ลูก โดยทางพระเยซูคริสต์ทำให้ลูกได้คืนดีกับพระบิดา โดยทางพระเยซูคริสต์ทำให้ลูกเป็นผู้ชอบธรรม ลูกขอบคุณชัยชนะ โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ที่ทรงมีชัยชนะเหนือความตายและวิญญาณชั่วทั้งปวง ขอทรงปกคลุมลูกไว้ด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ลูกขอบคุณยุทธภัณฑ์ที่ทรงประทานให้แก่ลูก ลูกจะเอาความจริงคาดเอว เอาความชอบธรรมเป็นเกราะป้องกันอก เอาสันติสุขเป็นรองเท้า เอาความรอดเป็นหมวกเหล็ก เอาโล่แห่งความเชื่อเพื่อดับศรเพลิงของศัตรู เอาพระแสงของพระวิญญาณคือพระวจนะไว้ในมือ ลูกขอเลือกที่จะใช้พระวจนะของพระองค์ต่อสู้ความชั่วทั้งสิ้น ลูกจะสวมยุทธภัณฑ์และดำเนินชีวิตด้วยการอธิษฐาน และพึ่งพาพระองค์ในทุกๆวัน อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน